สวัสดีครับท่านผู้ชมในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทางช่องทำแบบบอย ก็ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาดลบันดาลให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมครอบครัวนะครับ จงมีความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประกอบกิจการการงานใดๆก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็มีความแคล้วคลาดปลอดภัยในที่ทั้งปวงนะครับ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามคำคิดตามความปรารถนานั้นๆโดยทั่วกันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ บริษัท iMac Power ทู บริษัท Pumpkin Corporation Makita Thailand บริษัทคลินิกเจลกำจัดสนิมนะครับ ที่ได้ ให้ช่องทำแบบบอยมีส่วนร่วมในการแนะนำสินค้ารีวิวสินค้า ก็ขอให้กิจการของบริษัทมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ไม่ว่าจะทำใหม่หรือว่าทำนานแล้วก็ตามนะครับ ขออวยพรให้ช่องมียอดวิวนะครับ มียอดผู้ติดตาม Subscribe เนี่ย สูงๆกันทุกๆช่องเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงโรคระบาดนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายใส่แมสนะครับ ล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนกลางช้อนเรานะครับ แล้วก็ ไปในที่ชุมชนก็ให้มีความระมัดระวังตัวนะครับ เราจะผ่าน เหตุการณ์เลวร้ายนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมทางช่องทำแบบบอยกันอยู่โดยตลอดนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ